สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมนะครับบรรยากาศตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนนะครับผม ที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทนะครับผม สดจากไร่ใหม่จากสวนครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยนะครับ เป็นผักกาดขาวสวยๆนะครับ กิโลกรัมละ 25 บาท สวยสดงดงามครับผม สวยด้วยถูกด้วยครับผมนะครับ กาดขาวสวยๆสดจากไร่ใหม่จากสวนกระหล่ำปีครับผม 25 บาท สวยสดงดงามครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายหลากหลายราคาหลากหลายร้านให้เลือก พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับ ต้องการผักสดๆผักสวยๆสดๆใหม่ๆ จากไร่จากสวนก็ขอเชิญได้ที่ ตลาดไทครับผมนะครับ ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทนะครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผม นี่เป็นข้าวเม่าใหม่นะครับผมนะครับข้าวเม่าใหม่ มะเขือเปรี้ยวนะครับผม มะกอกป่าครับ กิโลกรัมละ 50 บาท ต้นหอมผักชีไทยครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมนะครับผักชีไทย 120 บาท ตั้งโอนะครับ ยอดคะน้าสวยๆนี่ครับผม กะเพราโหระพามังลักครับผมนะครับ เยอะแยะมากมาย ผักสดๆสวยๆนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนขอเชิญได้ที่ตลาดไทครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการ ผักสดๆสวยๆก็ขอเชิญได้ที่ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือครับผมนะครับ มะเขือแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขม อันนี้เป็นบวบงูครับผมนะครับบวบงูถั่วพูนะครับผม อันนี้เป็นใบพลูนะครับ พลูกินหมากเราเนี่ยครับผมเยอะแยะมากมายครับผมนะครับ สวยสดงดงาม ทางด้านนี้จะเป็นหน่อหวายครับผมนะครับหน่อหวาย มะกอกป่าครับผม อันนี้แบบส้มมอครับส้มมอ ส้มมอ ทานกับผมนี่อร่อยมากนะครับผมนะครับ นี่จะเป็นหน่อไม้ไร่นะครับผมนะครับ หน่อไม้ไร่ มะขามป้อมลูกใหญ่ๆครับผม สวยสดงดงามครับผมนี่ครับ หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไผ่ตรงไผ่หวานสวยๆนะครับผมครับ เยอะแยะมากมายมะขามป้อมครับผม ส้มมอ ทางด้านนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ครับผมนะครับไผ่ตรงไผ่หวานไผ่กิมจูไผ่กิมซุงนะครับร้านเสียเทพดอกไผ่บานครับผมนะครับนี่ครับ หน่อไม้ต้มแล้วก็มีนะครับหน่อไม้สดครับผมนะครับขอเชิญได้ที่ร้าน เฮียเทพเสียเทพดอกไผ่บานนะครับผมนะครับนี่ครับ พ่อขายใหญ่ใจดีครับผมนะครับมะละกอแขกดำเดิมๆสวยๆครับผมนะครับ แตงกวาสวยๆครับอ่อนๆนะครับผมนี่ครับผมนะครับ สวยมากนะครับแตงกวา อ่อนโดเลยนะครับผมสวยสดงดงามครับผมนะครับ สวยจริงนะครับผมนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับผมต้นหอมผักชี นะครับผมถั่วฝักยาวนะครับ สดๆใหม่ๆจากไร่จากสวนชมครับผมนะครับนี่ครับ ฟักทองอ่อนครับผมกวางตุ้งนะครับถั่วฝักยาวสวยๆ กะหล่ำปีครับผมนะครับกะหล่ำปีผักกาดขาว สวยสดงดงามนะครับผมนะครับนี่ครับ เยอะแยะมากมายบรรยากาศคึกคักมากนะครับผม ตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผมครับ สวยสดงดงามครับผม กะเพราโหระพามังลักนะครับผม ยอดครับผมนะครับนี่ครับ คนกระหลายคักโคตรนะครับผมบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC นะครับ พามาดูพามาชมครับผมอันนี้เป็นบวบงูนะครับ บวบงู50 บาทมะเขือลายครับผม กระถินริมรั้วครับผมนะครับนี่ครับยอดกระถินเม็ดกระถินแก่แล้วนะครับผม โอ้สวยสดงดงามนะครับใส่บัวครับผมนะครับนี่ครับ ใส่บัวสวยๆนะครับกะเพราโหระพามังลักต้นหอมผักชีใบตั้งโห ผักชีฝรั่งครับผม คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขมครับผมถั่วฝักยาวสวยๆนะครับผมนี่ครับ มะเขือแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งผักขม พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักสดสดสดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทนะครับตลาดค้าผักสดท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดชะอมครับผมนะครับตำลึงนะครับผมผักป่าผักบ้านมีครบนะครับใบชะพู นะครับ นี่ครับ สวยสดงดงามนะครับผักบุ้งนาผักบุ้งแดงครับผมนะครับ ผักบุ้งจีนนะครับผม บุ้งจีนสวยๆนะครับนี่ครับต้นเล็กมากสวยมากครับผมนะครับสวยสดงดงาม เยอะแยะมากมายนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการผักสดๆสวยๆสดจากไร่ใหม่จากสวนก็ขอเชิญได้ที่ตลาดไทครับผมนะครับตลาดค้าผักสด ท้ายรถผักหมุนเวียนที่ใหญ่และเยอะที่สุดครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับนี่ครับ คะน้า80 บาทครับผมนี่กระเจี๊ยบครับผมนะครับ30 บาท ต้มน้ำกระเจี๊ยบครับผม ดอกผักปังครับผม ดอกสโหนนะครับสโหนบานเช้า อันนี้ลูกอะไรครับเนี่ย120 บาท130 30 บาท กระเจี๊ยบครับผม ผักกาดขมป๊อปอายถั่วพูนะครับ กะเพราโหระพามังลักครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับเยอะแยะมากมายขนุนครับผมขนุนอ่อนนะครับหั่นแล้วครับผมนะครับ บวบเรียมครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ